สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บอยกับเจี๊ยบปลื้มรถพุ่มพวงช่วย 289 ชุมชน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เดินหน้าช่วยเหลือสังคมกันอย่างต่อเนื่องและยังไม่หยุดทำซึ่งนับเป็นคู่รักที่แข็งแกร่งทั้งกายและใจจริงๆสำหรับบอย อนุวัฒน์และเจี๊ยบ พิจิตตราที่จับมือกันร่วมผ่านเรื่องราวมามากมายแล้วทั้งคู่ยังขอร่วมเคียงข้างทุกคนในยามที่สังคมได้ประสบกับความทุกข์ยากจากสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยการส่งรถกับข้าวบอยเจี๊ยบมาเป็นกำลังใจในรูปแบบของอาหารเพื่อให้ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนผ่อนคลายลงไปบ้างซึ่งตอนนี้ล้อของรถพุ่มพวงก็ได้หมุนมาเป็นระยะเวลา8เดือนแล้วหนุ่มบอยจึงได้ขอโพสต์รีวิวถึงการขับเคลื่อนกำลังที่ส่งไปยังทุกคนด้วยข้อความที่ซึ้งใจมากว่าเลขที่ออกคือ289ที่ไม่ใช่ราคาบุฟเฟ่แต่เป็นจำนวนชุมชนที่เราเดินทางไปแล้วตลอด8เดือนและจำนวนของที่ทีมงานแพ็คไปแล้วมากกว่า 140,000 ชิ้นรถกับข้าวของเราดีใจที่เป็นส่วนเล็กๆที่ได้ส่งมอบอาหารและยารวมถึงของใช้ต่างๆให้กับพี่น้องชุมชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ในช่วงนี้ตลอด8เดือนที่ผ่านมาที่สำคัญขอบคุณทีมงานรถกับข้าวอาสาสมัครทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ร่วมมือร่วมใจร่วมส่งมอบน้ำใจผ่านรถกับข้าวคันนี้ขอบคุณอีกหลายๆใจที่ร่วมสนับสนุนหมวกโปรเจกต์จากยิ้มแห้งสู่ยิ้มกว้างกันอย่างล้นหลามรถกับข้าวคันนี้จะคงดำเนินต่อไปพร้อมกับความหวังว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ในประเทศไทยจะดีขึ้นในเร็ววันและขอให้ทุกคนปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่ 2565 รถกับข้าวบอยเจี๊ยบท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไวรีนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ